Squeeze in, everybody, squeeze in, nice.
ลิลลี่หวีดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ห้ามหยุดพักห้ามหยุดหายใจเลยนะคะ เพราะวันนี้นะคะลิซ่าสวยฉ่ำสะใจ สมมงกับการเดบิวต์เป็นดาราฮอลลีวูดสาวมากเลยนะคะอ่ะและล่าสุดนะคะ แบรนด์ที่custom ชุดให้กับลิซ่าใส่ในงานเปิดตัวซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3 ครั้งนี้นะคะ ก็คือแบรนด์ Miss Sohee นะคะ เป็นแบรนด์โอกุตูชั้นสูง เป็นการ custom สีเดรสนะคะ ให้กับสีดอกบัวบนโปสเตอร์ซีรีส์นะคะ แถมยังปักเพชรจุกๆ บนเดรสท่อนบนอีกด้วยนะคะ เหมือนเจ้าหญิงเบลสุดๆ ไปเลยค่ะ แต่นี่คือเจ้าหญิงลิซ่าค่ะ และสิ่งที่ต้องไม่ลืมพูดถึงนะคะ คือการที่ลิซ่าเนี่ยถือดอกบัวมาด้วยนะคะ เป็นการทำการบ้านที่ละเอียดมีdetail สมกับความใส่ใจของลิซ่าเลยนะคะ และรูปที่ปล่อยออกมานะคะ ไม่ว่าจะมุมไหนด้านไหน โอ้โห จับความสวยของลิซ่าไว้ได้แบบ 100%เลยนะคะ คือเกินล้านไปเลยนะคะ ล่าสุดนะคะได้ปล่อยภาพกับนักแสดงท่านอื่นออกมาด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ โอ้โห ล่าสุดนะคะกับคุณPatrickค่ะ โอ้โห สวยหล่อมากเจ้าหญิงเจ้าชายสุดๆเลยนะคะโอ้ยกรี๊ดอะถ้าเป็นตามข่าวลือเนี่ย จะมีซีนสองคนนี้ร่วมกันในซีรีส์เนี่ยคือจะเป็นจริงหรือไม่นะคะ ต้องรอติดตามวันที่ 17 นี้นะคะ วัน on air จริงของ The White Lotus นะคะ โอ้ยตื่นเต้นแล้วนะคะ โอ้โหลิซ่าเนี่ย ทุกคนคะไม่ว่าลิซ่าจะร่วมซีนกับใครนะคะ ไม่จมไม่หายจริง ๆ เลยนะคะ โอ้โห ดูdetail ชุดสิคะทุกคน คือสวยมากๆ ปักตาแตกมีมุก มีเพชร มีglitter และเล็บของลิซ่านะคะ ก็มาเป็นสีทองนะคะ เหมือนกับดอกบัวที่ลิซ่าถือนะคะ มาแล้วก็เป็นแหวนเพชรเพชรดอกไม้ที่ใส่ในนิ้วกลางนะคะ โอ้โห สวยจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็คือรูปคู่ที่ถ่ายกับไมค์ไว้นะคะ ผู้กำกับซีรีส์ The White Lotus นะคะ เป็นไงคะ คุณพ่อจะต้องภูมิใจกับตัวลูกสาวคนนี้นะคะทำการเดบิวต์เป็นศิลปินฮอลลีวูดเต็มตัวแล้วนะคะ รอดูรอชมกระแสจากทั่วโลกได้เลยนะคะ คุณเลือกไม่ผิดคนแน่นอนกับนักแสดงหญิงที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถหลากหลายขนาดนี้นะคะ ดังนั้นนะคะลิลลี่ คุณจะต้องไปสมัคร HBO Max และดูอย่างถูกลิขสิทธิ์นะคะ อย่าลืมนะคะว่า HBO Max เนี่ยมีการจัดอันดับเรตติ้งทุกสัปดาห์ของการ on air นะคะ ดังนั้น 8 ตอนเรตติ้งต้องอยู่ที่ 1 ติดลมบนเท่านั้นนะคะ ก็วันนี้นะคะ อัปเดตข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรนะคะ จะรีบมาอัปเดตนะคะ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ